วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Zeekr X นะ มันเป็นพี่น้องของ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ มันก็มาจาก G เลยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะ Zeekr X นะมัน ยี่สิบเซนติเมตรยาวกว่าเอ่อ อี เอ็กซ์ สามสิบ นะ ปัญหากับ อี เอ็กซ์ สามสิบ คือมันมีที่น้อยในเบาะข้างหลังนะครับไอ้ซิเบลมานี่มานี่เอ่อเอออ๋อ แต่ว่าคันนี้นะครับมันจะกว้างกว่า ในเบาะนะครับ ไม่ค่อยมีที่มันมันที่มันจะพอกันในท้ายหลังนะครับแล้วผมก็อยากจะ test ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เรามี Banana Box พร้อมนะครับ แล้วก็อื่นเราจะ test ข้างหน้าก่อน แต่ว่าข้างหน้านี่ครับก็มี frunk อันเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้เอากล่องกล้วยใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลอง test ดูนะ ถ้าอิซาเบลมานั่ง อันนี้นะครับ มันมันอย่างนี้นะครับ เอ่อ อาจจะเอากระเป๋าเป้ใส่ได้หรือว่า สายชาร์จแต่ว่ามันสายชาร์จ Type ทูมันก็ใหญ่นิดหน่อยนะ ก็ ไม่รู้น่าจะเอาอะไรใส่เนี่ย <laughs> มันมันแคบนิดหน่อยนะครับแทบจะไม่มีความหมายนะแต่ว่าก็ใส่ได้นิดเดียวนะครับ แต่อันนี้มันแปลกนะครับ ถ้าจะเปิดท้ายหลังนะครับ มันมีปุ่มข้างบนนี้นะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีมอเตอร์นะครับ แต่ว่าที่ในนี้มันไม่ใช่จะเยอะมากนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เปิดฝานะครับ แล้วก็มีที่เยอะขึ้น แต่ว่าฝาเนี่ยนะครับมันมันเอาออกไม่ได้นะครับ ติดอยู่เนี่ย โอเค รอบหนึ่งนะครับ ในท้ายหลังนะ Volvo นี่ใส่ได้หกกล่องนะครับ คันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เออมันใส่ได้แค่สี่กล่องนะครับ เพราะว่ามันมีขอบเนี่ยที่พลาสติกเนี่ยแล้วมันก็ทำให้เออมันยาก ถ้าเราจะใส่มากกว่านี้มันไม่ได้นะครับ มันปิดประตูไม่ได้ก็เป็นแค่สี่นะครับ เออเมื่อกี้นะครับผมเข้าเป็นรถไม่ได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าแบตเตอรี่ในกุญแจนี่มันอาจจะต่ำเริ่มต่ำนะครับ แล้วก็ข้างนอกมันหนาวนะลบห้าองศาแล้วผมก็ใส่ไว้ในกระเป๋านี่นะครับ เมื่อกี้นี่นะมีปัญหาเราจะจะ unlock ตอนนี้ตอนนี้ได้นะครับ <laughs> เรา unlock ไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ลองเอาไป ไว้ที่นี่มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็น เอ็น เอฟ ซี หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าเรา unlock มันก็จะมีจอนี่ขึ้นมา แล้วตอนเราชาร์จนะ มันจะโชว์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ชาร์จชาร์จอีกอีกกี่ชั่วโมงมันกว่าจะเสร็จตอนนี้มันก็แค่มีหน้าขึ้นมานี่นะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรเพราะปกติผมไม่ดูนี่นะผมจะดูจอใหญ่ในรถนะครับ อันนี้มันก็ ทำให้มันเพิ่มราคาขึ้นนิดหน่อยนะครับโอเคมันก็คงจะเป็น gadget นะแต่ว่าเมื่อกี้นี่นะใช่ อันนี้ไม่ work นะครับลองลองเปิดล็อกอะไรไม่ได้ อันนี้มันได้นะครับเพราะอะไรเพราะว่าผมถือในมือนี่นะแล้วก็แล้วก็มือมันก็อุ่นแบตเตอรี่ให้มัน work แต่ว่า แปลว่าแบตเตอรี่นะครับมันอาจจะใกล้ จะหมดแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้เตือนในรถนะว่า low battery เหมือน Tesla นะครับ เราจะได้มีเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนทันนะครับ แต่ว่ามันก็มีวิธีหนึ่ง <laughs> คือถ้ามันหนาว ถ้ามันสาเหตุมันคือหนาว คุณก็ต้องอุ่นเอาเอาใส่ที่ใกล้ตัวหรือว่าอุ่นในมืออย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะ work จนถึงเราเปลี่ยนแบตนะครับ โอเค เออ โอเค ตอนนี้ work ดี แต่ว่าเหมือนทุกทีเราก็จะพยายามยัดใส่มากสุดนะครับในนี้นะ แต่ว่าผมก็งงนิดหน่อยตกใจนิดหน่อยนะครับ คือปัญหาแรกคือมัน headrest มันเอาออกไม่ได้นะครับ ผมก็มีวิธีหลายวิธีแล้วว่าต้องออกยังไง แต่ว่ากับคันนี้มันเอาออกไม่ได้จริงๆนะครับ เราก็ต้องใช้กล่องที่มันเล็กกว่านิดหน่อย เราจะมี สาม อันนะครับอ๋อใช่ เดี๋ยวเราน่าจะเอากล่องอันเล็กๆนี่ไปเมืองไทยนะครับ เพราะกล่องที่โนที่เมืองไทยมันมีแต่กล่องใหญ่นะครับ แต่ว่าโอเค ก็ผมก็ต้องใช้โจ๊กเกอร์สองอันข้างหลังนี่นะครับ เพื่อที่จะให้มันฟิตเท่ากล่องใหญ่มันไม่ได้นะครับ มันก็กินที่แล้วมันก็กลายเป็น เราอาจจะเอากล่องเล็กไปยัดใส่ที่อื่นไม่ได้เพราะเราใช้กับที่นี่นะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ใช้ที่ขึ้นไปถึงหลังคานะครับ มันมีซันรูฟเนี่ย ก็ดีนะครับ แต่ว่า ตอนผมจะ ยัดใส่ข้างหลังนั้นนะรู้สึกว่า มันยากหน่อย มันมันไม่ค่อย กว้างข้างหลังนะครับ ก็มี limit หน่อยว่าเราจะใส่ได้เยอะแค่ไหนนะครับ Okay, now that we are back in Norway, then we have to count in Norwegian. Okay, let's go.
En, to, tre, fire, fem. Men i helsike. Seks, sju, åtte, ni, ti, elleve, tolv, tretten, fjorten, femten, seksten, sytten.
สิบแปด สิบเก้าฮะ มันมันมีที่น้อยกว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ แต่ว่า อี เอ็กซ์ สามสิบ มันมันเล็กกว่า มันสั้นกว่า มันเป็นไปได้ไง ผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าเออผมก็ได้ไปเที่ยวแล้วไปไปธุระกับครอบครัวนะครับไปห้างมีเบาะเอ่อมี car seat อยู่ข้างหลังนะครับ ผู้ใหญ่นั่งข้างหน้านะครับ แล้วก็มี Cybex e-Prime อยู่ในท้ายหลัง แล้วผมก็รู้รู้สึกนะ ตอนเอาทั้งคนกับของใส่ในรถว่า มันรู้สึกแคบนะคันนี้นะครับ และ test ของเราเนี่ยนะบอนโดสมันก็ confirm ว่ามันแคบจริงๆนะครับ มันไม่ค่อยใหญ่นะครับคันนี้นะ ก็ถ้าคุณต้องการที่มากกว่านี้คุณก็ต้องซื้อ Volvo นะครับ โอ้โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็เขาก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ